ครับสวัสดีผู้ชมด้วยนะครับผมวันนี้เราก็มา cast กันดั้มกันนะครับผมซึ่งมีแขกไม่รับเชิญนะครับนั่นก็คือนะครับแม่งมาซึ่งมันมาทุกเกือบ part แล้วครับ มันก็มาดิกู cast กูอัดไปแล้วไอ้สัตว์ มันก็มาดิครับ ซึ่งมีแขกกู้จบด้วยนะครับผมอะไรก็คือพี่ป้อมอีกแล้วครับผม มาทุก part ทุกสันทุกสีทุกสันโอ้โหตีแม่งเลย มา2 part แล้วครับผมไอ้อุ้ย อย่าให้ระเบิดพี่ครับอย่าให้ระเบิดอุ้ย ห้อง10ที่ทำหุ่นโอ้โหโอเคครับด่าน2ครับ มาแล้วครับผมห้าไม้ตายตายซะ ตายซะมึง ตัววีฝับอ้าวใครยิงวะไอ้ยิงกู โอ้โหโอ้โหโอ้โหถอดล่างปิ้ง ถอดล่างอย่างเท่ เพียว ถอดล่างโอ้โหอย่างเท่โอ้โห ทึบเสียบ จึกกูตายมึง จบสิ้นสเตต ตุ่มเย่เอ้ยไอ้ยัดโดเจ๊ดิดิแม่งเลยจริงแม่ง จริง ไม่จบจบกูไปตั้งนานแล้วไอ้แซด เฮ้ย นี่ไม่ใช่พี่ป๊อปนี่หว่านี่พี่ บาสโอ้โหกูพูดชื่อผิดเลยโอ้โห ไอ้แซดกูขอจบคลิปนะดิไอ้แซดกูลงพูดผิดไอ้ชื่อ